สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาพบกับกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เรื่องที่เราจะศึกษาวันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกานะครับ ข้อที่1ก็คือ ภัยแล้งและการขาดแคลนน้ำนะครับ ประเทศในทวีปแอฟริกาได้มีการประชุมเพื่อสร้างความร่วมมือ และกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม มาอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญเช่นการประชุมรัฐมนตรีสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของประเทศในทวีปแอฟริกา เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพเป็นทิศทางเดียวกัน เพื่อพัฒนายั่งยืนรวมทั้งประเทศแต่ละประเทศ มีปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นภาพรวมของภูมิภาค ที่ทุกประเทศจะต้องช่วยกันอนุรักษ์ และแก้ไขปัญหาร่วมกัน สหภาพแอฟริกาก็พยายามรณรงค์ให้ประชากรมีความตระหนัก ในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แอฟริกาจึงมีคำขวัญกล่าวไว้ว่า ปรับแอฟริกาเพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ และส่งเสริมความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น หัวข้อที่2นะครับก็คือปัญหาในการตัดไม้ทำลายป่า ปัญหาในการตัดไม้ทำลายป่าในทวีปแอฟริกานะครับ แม้แต่ประเทศที่อยู่ใน ทวีปยุโรปอย่างเช่นประเทศนอร์เวย์ก็ยังจ่ายเงินให้กับชาติยากจนของทวีปแอฟริกาตะวันตกนะครับชาตินี้เป็นจำนวนถึง 4,950 ล้านบาท เพื่อให้ยุติการตัดไม้ทำลายป่าลงโดยสิ้นเชิงภายในปีพ.ศ. 2563 ด้วยความเกรงว่าชาติซึ่งกำลังตกเป็นเหยื่อของโรคระบาดมฤตยูอีโบลาในขณะนั้นนะครับจะเกิดหน้ามืดเพราะความขาดแคลนเงินสดอย่างเช่นไลบีเรียแม้ว่าจะไม่มีป่าใหญ่โตเท่ากับชาติเพื่อนบ้านอื่นในละแวกเดียวกัน แต่ก็ยังมีส่วน ร่วม ในการรักษาสิ่งแวดล้อมไว้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทวีปแอฟริกานะครับทวีปแอฟริกาตะวันตกเนี่ยเหลืออยู่คิดว่าเป็นพื้นป่าที่ มีร้อยละประมาณ 43 ของป่าทั้งหมดนะครับนะประธานาธิบดีอีเลนเซอร์ลีฟจอห์นสันได้ประกาศ ยกสัมปทานให้กับบริษัทต่างๆเพื่อตัดไม้ทำลายป่าลงนะครับ มากถึงร้อยละประมาณ 58 แต่ก็โดนรุม ประณามจากทั่วโลกจนต้องระงับโครงการนี้ไปในที่สุด บัดนี้ทั้งรัฐบาลนอร์เวย์และไลบีเรียนะครับต่างลงนามในข้อตกลง ซึ่งสองฝ่ายเชื่อว่าจะสามารถรักษาป่าเอาไว้ได้ นะครับและที่ปรึกษาของประเทศนอร์เวย์คือนายเจนฟอร์ฮอลเตนะครับ ของรัฐบาลนอร์เวย์ก็ได้กล่าวว่าเราเชื่อมั่นว่าไลบีเรียคงจะสามารถลดการปล่อยก๊าซโลกร้อนและความยากจนลงได้ไปพร้อมกัน หัวข้อที่ 3 ก็คือวิกฤตภัยแล้งในทวีปแอฟริกานะครับ โลกของเรานั้นมีพื้นที่ปกคลุมไปด้วยทะเลทรายมากกว่า1 ใน 5 ของพื้นโลก ส่วนเราจะพบทะเลทรายในบริเวณระหว่างละติจูดที่ 15 ถึง 15 องศาถึง 30 องศานะครับทั้งเหนือและใต้ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีภูมิอากาศร้อนและแห้งแล้ง มีฝนตกน้อยมากโดยมีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่า 250 มิลลิเมตรนะครับต่อปี จึงทำให้เป็นพื้นที่แห้งแล้งและมีสภาพเป็นทะเลทราย อันนั้นเป็นการจำกัดจำนวนประชากรของคนและสัตว์โดยปริยายนะครับและทำให้ พืชที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้คือสายพันธุ์ที่ทนต่อความแห้งแล้งเท่านั้น พื้นที่ที่มีความแห้งแล้งเท่านี้ถูกเรียกว่า ทะเลทรายเพราะมันแห้งแล้ง มันอาจจะร้อนหรืออาจจะหนาวก็ได้โดยอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีทรายหรือมีหินเต็มไปหมดนะครับ ดังนั้นพืชที่จะขึ้นในทะเลทรายต้องเป็นพืชที่ทนต่อความแห้งแล้ง ข้อต่อไปนะครับข้อที่ 4 การขยายตัวของพื้นที่ทะเลทรายนะครับ UN ชี้ว่า รัฐบาลประเทศต่างๆต้องดำเนินการแก้ไขสัมฤทธิผลจริงจังไม่เช่นนั้น จะเผชิญกับปัญหาการขยายตัวของพื้นที่ทะเลทราย ทำการเกษตรกรรมการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ไม่ได้ ปัจจัยหนึ่งที่ผลักดันให้ชาวชนบทเข้าเมือง ก็คือไร่นาแห้งแล้งไม่สามารถทำเกษตรกรรมได้หลายแห่งแห้งแล้งรุนแรงขั้นแปรสภาพเป็นทะเลทราย UN ประมาณว่าราษฎรราว 2,000 ล้านคนหรือ1 ใน 3 ของประชากรโลก เข้าข่ายตกเป็นเหยื่อทะเลทราย ขยายขอบเขตส่วนสาเหตุที่ทำให้ทะเลทรายกินแดนรวดเร็วนั้น เริ่มจากผืนดินเสื่อมคุณภาพ ด้วยน้ำมือมนุษย์ที่ทำเกษตรกรรมเกินตัว หักร้างผาง พงนะครับตัดไม้ทำลายป่า การใช้หญ้าเลี้ยงสัตว์มากเกินไป จนไม่สามารถเจริญเติบโตทัน ข้อที่ 5 ก็คือภาวะน้ำท่วมฉับพลันในทวีปแอฟริกานะครับ เกิดเหตุอุทกภัยและโคลนถล่ม ในแอฟริกาใต้ ส่งผลให้ผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น60%ราย ประชาชนมากกว่า 1,000 คน ต้องอพยพจากพื้นที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า เหตุเกิดอุทกภัยและโคลนถล่มในเมืองเดอร์บันและจังหวัดควาซูลูนาลันซึ่งเป็นพื้นที่ทางใต้ของทวีปแอฟริกา ประเทศในทวีปแอฟริกาเหตุการณ์นี้ส่งผลให้ผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นอย่างน้อย 60 รายนะครับ ข้อที่ 6 หิมะละลาย ภาวะโลกร้อนคงต้องสร้างปัญหาให้กับโลกอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อนักวิทยาศาสตร์ชาวสหรัฐอเมริกานะครับสำรวจพบว่า หิมะบนยอดเขาคิริมานะจาโรในทวีปแอฟริกา จะละลายหมดไปภายใน 20 ปี รายงานของนักวิทยาศาสตร์สหรัฐอเมริกาได้ตีพิมพ์ในวารสาร กระบวนการของสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ระบุว่าหิมะที่ปกคลุมยอดเขาคิริมานะจาโร ยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกา กำลังลดอย่างรวดเร็วและก็จมหายไปทั้งหมดภายใน 20 ปีเชื่อว่าสาเหตุใหญ่เกิดจากปัญหาโลกร้อนส่วนปัจจัยอื่น รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงของเมฆและการควบตัวของไอน้ำที่มีส่วนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น รายงานเผยว่าแผ่นน้ำแข็งหรือหิมะที่ปกคลุมบนยอดเขาคิริมานะจาโรตั้งแต่ปีพ.ศ. 2455 ลดลงเหลือ 80% ในปีพ.ศ. 2550 และตั้งแต่ปี 2543 เป็นต้นมา แผ่นน้ำแข็งเหลืออยู่ลดลงถึง 26% ข้อที่ 7 นะครับก็คือปัญหาขยะและก็สิ่งปฏิกูลในทวีปแอฟริกา เผยขยะพลาสติกมหาศาลในทวีปแอฟริกา เกิดจากแม่น้ำ10 สายหลัก ที่มีในทวีปเอเชียและทวีปแอฟริกาด้วยนะครับที่ไหลลงไปสู่แม่น้ำจากแม่น้ำสายหลักทั้ง10 สายในเอเชียและในแอฟริกานะครับ ที่มีประชาชนส่วนมาก ทิ้งขยะมูลฝอยลงไปในแม่น้ำ และในประเทศเยอรมนีนะครับได้ทำการวิจัยเรื่องขยะมูลฝอย ที่ทิ้งลงไปในแม่น้ำเผยว่าแค่แม่น้ำคงคาในประเทศอินเดียนะครับและแยงซีเกียงในจีนก็มีขยะมากถึง2 ล้านล้านตันนะครับนะต่อ ต่อวันต่อปีนะครับแล้วก็ด้วยวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการแก้ปัญหาพลาสติกในมหาสมุทรก็คือการกำจัดขยะตามแม่น้ำ เพราะว่าขยะที่อยู่ในแม่น้ำไม่นานก็จะไหลลงไปในมหาสมุทร ดังนั้นเราก็กำจัดขยะ ก่อนที่จะลงไปสู่มหาสมุทรนะครับ ลำดับต่อไปก็คือข้อที่ 8 ขยะอิเล็กทรอนิกส์ ขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-waste นะครับเป็นของเสียที่ประกอบไปด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ที่เสียหรือไม่มีคนต้องการ ขยะอิเล็กทรอนิกส์เป็นขยะที่วิตกกังวลเนื่องจากชิ้นส่วนหลายชิ้น อุปกรณ์เหล่านั้นถือว่าเป็นพิษ ไม่สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ หลายประเทศโดยเฉพาะแถบยุโรปและตะวันตก จึงออกกฎหมายออกมารองรับกรณีดังกล่าวโดยให้บริษัทผู้ผลิตที่จะวางตลาดในผลิตภัณฑ์ด้าน Consumer Electronics ต้องจัดเก็บ อิเล็กทรอนิกส์ ไปกำจัดเสียก่อนถึงจะวางใหม่ได้ซึ่งเป็นหนึ่งมาตรการสำคัญที่ถูกนำออกมาใช้ เพื่อแก้ปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญนะครับเป็นขยะเดียว ที่สร้างปัญหาให้มากนะครับใช้แล้วทิ้งที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับแต่มีผลกระทบนะฮะไม่เพียงแค่ ขยะอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นยังมีขยะอื่นๆเช่นขยะบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับที่ถูกทิ้งลงถังขยะมากมายจนล้นเกินหลายๆประเทศต้องสูญเสียงบประมาณเพื่อทำการกำจัดและทำลายขยะ แต่ละปีเป็นมูลมหาศาล ซึ่งพฤติกรรมใช้แล้วทิ้งที่เกิดขึ้นทั่วโลกนี้หาก ไม่สามารถพัฒนาวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย หรือประเภทใช้แล้วสามารถนำมารีไซเคิลใหม่ได้อาจก่อให้เกิดปัญหาขยะ ล้นโลกนะครับ ข้อที่ 9 ก็คือทรัพยากรดินในทวีปแอฟริกา ทรัพยากรดินในทวีปแอฟริกา ส่วนมากแล้วเป็นดินที่ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นัก เนื่องจากว่าทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่ตั้งอยู่ในเขตร้อน ทำให้แร่ธาตุและสารอาหารต่างๆที่อยู่ในดินย่อยสลายเร็ว รวมทั้งลักษณะ ภูมิประเทศของทวีปแอฟริกา ที่ง่ายต่อการถูก ชะล้างพังทลาย ส่วนทรัพยากรดินที่อุดมสมบูรณ์จะอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ เช่นที่ราบลุ่มแม่น้ำไนล์ที่ราบลุ่มแม่น้ำคองโก แล้วก็ที่ราบลุ่มแม่น้ำไนเจอร์ที่ราบลุ่มแม่น้ำออเรนจ์เป็นต้น ตามที่ได้อธิบายมานักเรียนนะครับก็สมควรแก่เวลานะครับให้นักเรียนไปทบทวนแล้วก็ ไปทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไว้นะครับส่งตามกำหนดเวลาที่ครู กำหนดไว้นะครับ สวัสดีครับ